ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ เอา FC มื้อนี้พ่อแต้มได้ขึ้นมาหา ปู่กู่แก้วนะครับเนาะ ครับได้ขึ้นมาเบิ่ง เลขธูปปู่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้กับ69ตรงๆ FC ได้ขึ้นมาถ่ายทำมัน หอระฆังให้ปู่นำครับ หอระฆังปู่ก็ขึ้น ชั้นที่สองแล้ว ก็จะเทพื้น ก็จะเทพื้นข้างบนครับ FC อันยังบ่แห้ง มื้อนี้สร้างก็เลยบ่ได้มาเฮ็ด นะครับเนาะนี่ก็ถือว่าเร็วครับ FC ถือว่าเร็วอยู่ดอก ครับ FC ถือว่าเตรียมผ้าคอยเบิ่งเลขธูปเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมา ครับ FC
จ้องอยู่แนวเขาก็ซ้อมดูผู้ซ้อมหมา
ครับ FC เตรียมเขาภาพมาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ว่าเป็นเดียวขันแบบนั้นน่ะแบบตัวน้อยน่ะ
เลขธูปงวดที่ผ่านมา
ที่จะทำบ้านขึ้นไป
โอ้ขออนุญาตเด้อยาแม่เอ้ยขอเบิ่งเลขธูปเลยเด้อ
หลังคารอบเป็น
เห็นบ่ครับ FC ครับ นี่เลขธูปปู่ที่งวดที่ผ่านมานะครับ FC 469เกือบเข้า3ตัวตรงๆเนาะครับ FC เนาะ ก็ถือว่าเข้าแล้วครับ FC 69พ่อแต้มก็ได้มาเอาอยู่เนาะครับเนาะ ปู่เพิ่นก็จับให้มี46กับ69เท่านั้น ครับ แต่ว่างวดนี้ ปู่เพิ่นว่า วันศีล ปู่มันคนดีจุดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้มาตามเลขนำปู่ก่อน เดี๋ยวหลังวันพระใหญ่พ่อแต้มก็สิขึ้นมาตามเลขธูปให้อีกเนาะครับ FC เนาะ ครับนี่ ขอโชคขอลาภนำยาแม่ได้ครับเด้อยาแม่เอ้ย ลูกหลานโชคมัน กับ FC เนาะครับเนาะ ครับ
ทำไงจังเลยนะ แม่ก็ย่านความสูงสิปู
ครับ FC งวดที่ผ่านมาปู่เอามาเขียนไว้ข้างนอกนะครับนอกจากปู่ก็มี46กับ69
สั้นแรกก็สูงแต่ตลอด
ครับ แต่ว่าเลขปู่บ่เข้านะครับเนาะเลขคำนวณปู่งวดนี้บ่เข้า
มันสิขึ้นอีกอยู่
นะครับ ก็เลขปู่
หลังข้างขึ้นไปเมตร20หลังเป็นพื้น
มันคือบ่โศกประมาณแรกตีละครั้งถ้าบาดแกมามากนะเป็น
แต่ว่าเลขถูกเข้าตรงๆครับ FC
ว่าอย่าเฮ็ด
ครับ
บ่โศกประมาณบ่นั่นเด้
เอา เดี๋ยวค่อยเบิ่งพร้อมกัน FC เนาะ
ครับนมัสการครับผม
นมัสการครับผมโอ
การนมัสการนะครับปู่
้เจริญพรเป็นยังไงมีคน ที่มีญาติโยมมีผู้โชคผู้มานอยู่บ่เนาะเรียกทูปก็ได้
ก็ จังหวัดมีมิดๆอยู่
ก็ดีอ่ะ
FC ก็ได้จักไผโชคไผมันบ่นี่
ก็เป็นจังบุญเฮาอยู่ดอกเรียกทูปก็ได้เนาะเรียกคำนวณบ่เขาก็
ครับครับผม
ครับเลขทูปเข้าตรงๆ
เรียกทูปเขา เพิ่นก็จะให้เฮาสั่งเฮาสาเพิ่นให้ญาติโยม
ครับ
โชคมานไปจังซี่แหละผู้ได้ผู้บ่แล้วเนาะผู้เชื่อก็ยังได้ผู้บ่เชื่อก็บ่ได้ก็คือ
ครับแม่น ผู้บ่เชื่อ
ครับแม่นอยู่แม่น
ว่าล่ะ
ก็บ่ได้
อยู่ปู่
แต่นั่งอยู่นำมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ก็มี
เอ้าผมว่าขี้คอละข้างให้บ้านแตกมาอยู่นี่
ให้บ้านแล้วเบิด
เออ
ไม่คือเบิดบ้านแล้ว
คือเบิดบ้าน
คือเบิดบ้านแล้วผู้ชายผู้หญิงหั่น
สาด
ครับผม
สาด
ผู้เล็กผู้น้อยผู้ใด
ครับซุมเมออกมา
ไผก็คือกันไม่ออกมา ลุงปู่ก็โอ้ยเขาเจ้าโทรมาปู่เอ้ยเขาเจ้าเขาบ่เคยเห็นปู่
โอ้ครับ
จะว่าน่ะปู่เขียนนั่นน่ะปู่อยู่อำเภอกูแก้วหั่นน่ะเขาเจ้าจังว่า บ้านนี้มันเห็นอยู่นี่ก็ซอกหาแตะโดนเราบ่เห็นเขาเจ้าว่าเขาเจ้ามาลุงปู่น่ะลุงปู่ก็หลายเนาะเบิดตำบลเนาะ
ครับ <laughs> ปู่กูเจ้าจักอยู่วัดใดนี่ครับ
จักอยู่ไสเอามาเห็นแล้วว่าซั่นดิ ว่าเขาเจ้าก็ถ่ายเอาถ่ายเอานั่นแหละคือ
อืม
ซื้อเลย มักตัวใดเขาเจ้าก็สิซื้อตัวหวยออก
เจ้าบ่ลงปูถือกันบ่ลงถือติปู
หวยซื้อกันแล้วเนาะ
ปู่ว่าถึงหมดบ้านเนาะ
หวยก็ลงโปเจ้าว่าจักบุงบ้าน
ครับ
จักหมู่บ้านบ่ลงปูว่านี่ถืออีก
แม่นอยู่ครับ
พันงูผู้ใดพันงูก็มาเด้
ครับโอ้
ว่าโอ
น้องแม็กน้องไผ่ผู้ใด
้
เขาแสดงว่าหลายตำบลหลายอำเภอตัวนี้มานี่
บ้านน้องแดงน้องพังแดงมึงก็มาน้องไผ่น้องอันนั้น
ครับผม
ปู่บอกกับเจ้าเลยดิครับ ปู่บอกกับเจ้าเลยดีกว่า
บอกหยัง
เลแนวทางนี่สองคู่เล่นมาปู่
ว่าสองคู่เลยบอกเอาเท่านั้นว่ามีผู้นั่งอยู่นี่บอกอยู่
ครับ
บอกเอาเท่านั้นเล่นเท่านั้น ผู้มากก็ได้ผู้บ่มากก็บ่ได้ ส่วนมากผู้น่ะก็เจ้าสาวใส่86ผู้น่ะแห้ง
แม่นอยู่ครับ
ครับ
โอ้แต่
เออ 86แล้วเขาจะไปเรียน 86
ตัวขีดอ่ะ
แปด
กันมา
โอ้ยแต่ผมก็เล่น86บ่ก็หมดขี่หมดยัน
โอ้ตัวเพิ่นหนักหนัก86เนาะ
86คนแล้วตัวมากเลย
แล้วแต่ไผสิมักเด้ออันนี้ก็ได้
อืม ครับ
เรียกบ่ได้อั้นเด้เรียก
ก็ผมก็ยังมาว่า
อืม
บ้านผมอันตัวครับจ่ายครึ่งเดียว
อันนี้บ่อั้นนี่69นี่
อยู่บ้าน
อืม
คือว่า64อั้น64อั้นนี่หลี
ครับผม
จ่ายครึ่ง6481ไม่ยัง51เนาะ
ครับ 51 5อิหยัง59
ครับ
โอ้
อัน
18จังซั่น
ครับผม
ครับแม่นอยู่ครับ18 14 15แม่นหมดเลย
ครับเอาบัดนี้สิมาตามแนวทางกับปูกันต่อเนาะพี่น้อง FC
เอาเลขคำนวณไปก่อนเนาะเลข
ครับเอาเลขคำนวณ
ครับ
ทูปเฮาก็ยังบ่ได้
ไปก่อน
เลขทูป
พิจารณาเบิ่ง
ส่วนเลขธูปก็คือ
โยมเอ้ยเป็นจัง
วัน
รอไปอีกเนาะปู
ไดกะ
สิ้นไหนปู่
เนาะ
นะ
สิ้นไหนจุดนี่
เบิ่งกะ
มื้อนี้วันศีลนี่
มื้ออื่นก็วันศีลแต่ว่ามันไกลโพดคือว่า
ศีลน้อย
ยังไก่เอาจ่อๆให้ครับผม
ก็ว่าเฮาเอาวันศีลมื้อวันที่10สิบ่ดีบ่จังว่าเบิ่งก่อน
จอบ
ครับแม่นปู่แม่น
เออ
กับมื้อออกพรรษาพอดีนะปู่
มื้อออกพรรษาล่ะก็จังว่า
อืม
เบิ่งคิดเบิ่งก่อน
ครับ
ครับผม
นอนฝันเบิ่งจักบาทก่อนลางเทื่อมันนั่น เฮาก็เคยจุดแต่วันศีลน้อย
ครับผม
ก็มานี่เมื่อกี้นี่ก็ เลขออกได้2 มื้อหนึ่งเด้จุด
โอ้ครับผม
เฮาก็ว่าศีล8เด้ซะ
ครับผม
คำศีล15มันก็ เข้าสากเฮาเด้ซะ
ครับแม่น
กี้นี่ก็ว่าโอ๊ย ห้องมันก็บ่มาดอกว่ะ
เอา งวดนี้คันเฮาเอาศีลใหญ่มันก็สิค่าออกพรรษาอยู่บ่ปู่
ออกภาษาใครอยู่บ่แม่นงานผี
บ่
บ่แม่นงานพวกสรรพสัตว์
ครับผม
อันนี้ คือเฮา งานเข้าสากมันงานสรรพสัตว์แท้ๆเลยอันนี้
ครับ
ครับผม
ไปรับส่วนกุศลเขาไปรับส่วนกุศล
อืม ครับผม
ของท่านของหยังอะนะ
ครับ
ก็เบิ่งก่อนคิดเบิ่งก่อน อิหยังก็สิฮู้ล่ะ
ครับผม
<laughs> ครับ
เอาแนวทางก็จังซี่แล้วเนาะ
อืม
ครับผม
ญาติโยมเบิ่งเอาให้พิจารณาได้เพราะเป็นแนวทางเบิ่งมักก็ยังเอา
ครับปู่
ครับผม
ถ้าบ่มักแท้ๆก็เอาแต่ตัวกาตัว วงหัน
ครับผมแม่นปู่
ถ้าบ่มักแล้วก็ผ่านไป ก็บ่ได้ว่าเนาะก็เฮ็ดไปตาม
พี่น้อง FC ครับผม
ซั่น ลางเทื่อเลขถูกมันบ่เข้าก็เลขคำนวณเข้าลางเทื่อก็เข้า
ครับ
ครับ
มันมาโกงกันก็แห้งคักแล้วเข้าปึก
ถ้ามาโกงกันแห้งสิจังเนาะ
อืม
เอ้ยวางพวก38นั่นเด้ซั่นโกงกันผู้เดือเด้อ83เบิ่งเอาญาติโยมเอ้ยเบิ่งพิจารณา
ปู่งวดนี้
พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
เอาพ่อเพชรอ่านให้ฟังแหน่
เอียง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 กับแคปได้นะพี่น้องได้อเอียงเอียงกับแคปได้คือเก่าหน้าจอ
วิ่งบน6กับ7 นะปู่
เอาเลขคำนวณไปก่อนนะพี่น้อง FC ครับผมเพราะว่า
ทั้งบนทั้งล่างอ่ะล่ะ
แล้วอาจจะมาตาม
6กับ 7ท่าน
ครับ
เพราะว่าแบ่งตัวไป
อืม ก็มี 470
เลขมันสิมาทั้งสอง
ครับ
งวดวันที่ 16 ตุลา 2565 วิ่งบนล่าง 6 กับ 7
แม่น
จับคู่ 3 ตัวบน 470 แล้วก็ 70 74ได้พี่น้องเด้อ แล้วก็
14
14เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ส่วนบนโอ้ง่ายไป
ครับบนครับบน
ล่างแยก6 ไปเลยอย่าง
ครับ วงกลมให้อยู่ที่ 70เด้อพี่น้องเด้อ70นะครับเด้อ ล่างก็มี 61 42 43เนาะครับเนาะ วงกลม 61เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอครับผม หมายเลขบัญชีปูหมายเลขบัญชีปูคือตัวน้อยนะ
มันหน่อยมันสุด
หมายเลขบัญชีปู
พูน43มันมีหยังครับปู่
43
ครับ
43กับแมน
43 ก็แม่นบ่
นี่ 43ก็แม่นอันอย่างละ3คู่บน3 คู่ล่าง3คู่
โอ้ เอามันคือเลขผมทีนะ
เอามันมาแบบนี้
พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้หมายเลขบัญชีก็
มันเป็นเลขติดตามด้วยฮะ
ครับผม
อยากมาเป็นเจ้าภาพสร้างหอระฆังน้ำปูนะครับเด้อ
เลข6นี่มันเป็นอัน
0
ครับเน้น61
20051137433เด้อพี่น้องเด้อธนาคารธกสนะครับเนาะ
คำเว้าแท้คำใส่สามคู่มันคำบ่ย่านมันหลายหลักใส่ฮอด52เพราะว่ามันตัวกันมันน่ะก็จริงๆอยู่ได้ฮะแต่บ่ใส่ดอก
อืม
ครับผม
สิมาอยู่บ่52เนาะ
ตัวเก่งมันก็นี่ละบัก61 161นี่
เอาพี่น้อง FC ครับผม
ตัวเก่งคือ 61
แม่น
ครับ
ตัวนี้พลาดสุ70นี่ก็74เลย
ครับผม
ครับ
ทำในใจของเฮาเคยเฮ็ดเคยแนมเคยซ้อมเนาะ
ครับผม
ครับ
คือว่าก็ FC ก็เบิ่งเอา
อืม
มันก็ไปตามสูตรตามมันนั่นของไผมันนั่นล่ะ
ครับผม
นี่พอเป็นแนวทางเทื่อเขาเทื่อบ่ก็
สุดมา ครับ
คำบ่เฮ็ดแท้ๆเพิ่นบ่มีบ่อนอาศัยได้ละอันนี้ก็ได้สร้างหอหลังคางนี่
ครับ
เออ
ก็ได้
ครับแมนปูแมน
แล้ว FC แอดมินก็สิบ่เป็นสายบุญให้ได้คำบ่เว้าก็ได้ถือบ่ถือก็เบิ่งเอาหั้นแหละ
ครับ
ครับผม
บ่ถืออันหนึงก็มีอันหนึงช่วยอยู่
อืม
มีตัวช่วยอยู่ มักแล้วก็ยังเอาบ่มักก็เบิ่งไปพอเป็นแนวทางนั่นล่ะ
ครับเป็นแนวทางนะครับปูเนาะ
มันมีเลขตายเลขเกิดดอกปูนี่
ครับ
บ่เว้าให้ไผบ่บอกไผตายให้ไผก็อย่า
ครับ บ่มีเลขดับเนาะปูเนาะ
บ่มี
บ่มีเลขดับ
เนี่ยแต่ไผสิดับสิหยังบ่เว้าให้ไผก็ตื่นว่ะ
ครับผม
เออแม่นอยู่ปู
กองสลากว่ามีเลขดับเนาะ
ไม่เว้าคนตื่นเลยตื่นแล้วคนใจเสาะนะ
แม่นอยู่ครับ
ว่าพอกล้ากันใจฮีนี่ทะลุโลกทะลุหยังพุ่นมัน ก็บ่แม่นเว้าแต่ต้องผู้ใดดอกว่าเนาะมัน
ครับ
ครับ
นะเอาครับท่านผู้ชมที่
ผู้บางคนซื่อๆแท้ๆบ่ซื่อบ่ซื่อซ้ำบ่ว่า
เบิ่งกัน
ลางเทื่อมันเป็นอีหลีนี่แหละดับอีหลีนี่แหละมันบาดนี่มัน
ครับ
สำคัญเด็กเลี้ยงแกะก็ยังว่า
ก็มีแค่นี้นะครับปูเนาะ
ก็มีซ้ำนั่นล่ะ
ครับผมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะ
เอา เอาปูล่างวิ่งโอ้อันวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ
บินบนลังเลย
6กับ7วิ่งบนล่าง
แยกกันไป เรียกมันสิมาสองตัวอยู่แล้วนะ
พี่น้องบอก
ครับ FC นี่คือเลขปูกูแก้วเนาะครับเนาะเป็นเลขคำนวณของปู
ปูก็ได้เนาะครับ
แต่ว่าเลขทูปกับ
พี่น้องเด้อ
ปูถาจุดมือวันพระเนาะครับเนาะ
วิ่งบนล่าง
ครับเลขวิ่งบนล่างนี่6กับ7นะครับ FC
คู่สามตัวบน
ปูจับคู่ให้4 7 0
0นะพี่น้องเด้อเอาซาเอาสโลเนาะครับ
7 0 7 4 1 4นะครับเนาะปูเน้นที่70นะครับเด้อ FC เลขบน
ครับคอยบอก
ส่วนเลขล่างก็มีอยู่3หาง
70 74
ครับเนาะก็มี61
เน้นให้อยู่ที่ 70วงกลมนะครับท่านผู้ชมสีแดง
42 43 ปูเพิ่นเน้นให้61เนาะครับเนาะนั่นคือเลขล่าง
แล้วก็ 14 โอ้ลืมไป
นะครับเนาะเอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อเลขปูกูแก้วเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเลขปูเพิ่นบ่เข้าดอกแต่ว่าเลขธูปเข้า
ส่วนล่าง 61 2
นะครับเนาะ
3นะพี่น้อง
ก็ธรรมดาเลขคำนวณ FC เนาะ
นะพี่น้องเด้อ
เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขออวยพร FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ขอให้โชคให้มานถูกหวยรวยเงินกัน ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม